สมัยก่อนแถวนี้ไม่มีใครขายอะไรหน้าบ้านได้เพราะซอยมันเล็กไม่มีคนเข้าตั้งแต่ เห็นโครงการของเทศบาลมาทำฟุตบาทแล้วอนาคตจะขยายเป็นเวียดนามทาวน์คนแถวนี้ใครก็ชอบเพราะทำให้ในซอยบ้านเรามันเจริญขึ้นจะมีลู่ทางทำมาค้าขายได้ก็ทำให้ซอยนี้มันเจริญขึ้น
ครับวันนี้ผมอยู่ที่ถนนศรีสุขซอย 2นะครับก็คือที่เรา ทราบกันดีคือเวียดนามทาวน์อุดรธานีนะครับโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างเทศบาลนครอุดรธานีนะครับแล้วก็สมาคมชาวเวียดนามในจังหวัดอุดรธานีและพี่น้องชาวชุมชนในบริเวณนี้นะครับสิ่งที่เราอยากทำก็คือว่าอุดรธานีเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมโดยเฉพาะยิ่งวัฒนธรรมทางด้านอาหารนะครับผมเองจึงได้ร่วมมือกับทุกๆท่านนะครับในชุมชนได้จัดทำโครงการถนนเวียดนามทาวน์ด้วยการเริ่มจากทำทางเท้านะครับและปรับปรุงสาธารณูปโภคนะครับเราคาดหวังอยู่แล้วว่าถ้าเราทำสาธารณูปโภคที่ดีแล้วก็ดึงวัฒนธรรมทางด้านอาหารวัฒนธรรมต่างๆที่มันอยู่ในอุดรอยู่แล้วนะครับให้ขึ้นมาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยววันนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อผัดเนาะ เป็นรุ่นหนุ่มด้วยรุ่นหนุ่มด้วยนะครับแล้วเชื่อไหมครับว่าตึกนี้เอาตรงๆนะพูดตรงๆนะครับเป็นตึกที่อยู่ในซอยร้างมา30 ปีวันนี้ผมภูมิใจมากที่เห็นผู้ประกอบการนะครับกล้าลงทุนซึ่งจริงๆมันเป็นทุนที่เรามีอยู่เดิมแล้วเนาะแล้วก็น้องๆก็ได้มีเขาเรียกว่ามีกิจการที่มั่นคงนะครับแล้วก็จะได้โชว์อาหารเขาเรียกว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวคือก๋วยเตี๋ยวผัดน่าจะเป็นเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวสไตล์ของเวียดนามเนาะอยากให้พูดนิดนึงว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อผัดนี่หมายถึงยังไงผมก็เพิ่งมาวันแรกนะครับเพราะว่าเห็นเพิ่งเปิดร้านนะครับ
ค่ะยินดีค่ะก็ของเรานะคะเกรซกับแชมป์นะคะทำร้านเตี๋ยวเนื้อผัดอยู่ตรงนี้ค่ะเมนู signature ของเราเนี่ยก็จะเป็นเอาเนื้อนะคะไปผัดกับมะเขือเทศหอมหัวใหญ่แล้วก็ผักต่างๆนะคะเสิร์ฟเป็นในสไตล์เวียดนามค่ะโดยเฉพาะน้ำซุปของเราเป็นยังไงคะน้องแชมป์
น้ำซุปของเรานี่ตุ๋นมากว่า 10 ชั่วโมงเลยนะครับใช้แต่เครื่องเทศล้วนๆแล้วก็เน้นเป็นกระดูกวัวด้วยครับ
คือไม่ คือ ไม่ต้องไปทานถึงเวียดนามเนาะ
สองอย่าง ไม่ต้องเลยครับผม
ใช่ค่ะก็คือเป็นสไตล์เวียดนามซึ่งรับรองว่าถูกปากคนไทยแน่นอนถ้าใครไม่ทานเนื้อนะคะเราก็มีอาหารเวียดนามด้วยค่ะเราจะมีบุญจ่าฮานอยแล้วก็มีบุญหมอกค่ะอันนี้คือเป็นหมู ค่ะรับรองกินแล้วอร่อยสดชื่นแน่นอนนี่คือเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยค่ะที่กินแล้วก็ต้องสดชื่นค่ะ
สัมภาษณ์ความรู้สึกคุณพ่อหน่อยนะครับนี่
เด็กเขา
ครับ
เปิดร้านแล้วก็เปิดให้เขาเพื่อจะสร้างความเจริญอยู่ในทางเดินนี้จึงนี้ร้างมา30
ครับ
กว่าปี แล้วก็มาเห็นแล้วก็ได้ขอเช่าเขา
เป็นการสร้างมูลค่านะครับจริงๆแล้วตึกนี้อย่างเห็นได้ชัดเนี่ยโครงการเวียดนามทาวน์เพิ่งเริ่มไม่ถึงปีนะครับผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยอีกภายใน1ปีจะมีร้านอาหารแบบนี้และเป็นผู้ประกอบการที่มันเยอะขึ้นสิ่งที่เยอะขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับคือดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มาสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการนะเข้ามาท่องเที่ยวมาดูวัฒนธรรมของเวียดนามนะครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายเวียดนามอยู่ในซอยนี้เกือบ 100% พอมีการค้าขายมากขึ้นสิ่งที่ได้คือจากตึกที่เป็นที่อยู่อาศัยที่ไม่สามารถเก็บภาษีได้อันนี้เราพูดในเชิงระบบเศรษฐกิจนะครับเทศบาลนครอุดรธานีสามารถเก็บภาษีที่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้นะครับเราก็จะมีภาษีทางด้านสาธารณสุขจากที่เราไม่ได้เลยเราก็มีภาษีเข้ามาในเมืองเรามากขึ้นดังนั้นนะครับการกระจายความเจริญสู่ชุมชนเนี่ยคือเรื่องนี้แหละครับและสิ่งที่จะเกิดตามขึ้นมาคือว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีตอนนี้ก็เต็มร้านนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันนะวันนี้ก็มีท่านทูตเอกอัครราชทูตนะครับเวียดนามท่านมาด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับนี่ท่านทูตมา2ท่านแล้วเนาะอีกท่านหนึ่งที่ท่านย้ายไปแล้วท่านใหม่เข้ามาแล้วก็ท่านประธานสภาสูงนะครับของเวียดนามก็ถือว่าผู้บริหารระดับสูงของประเทศเลยก็เคยมานะครับมาในวันที่เปิดซุ้มประตูเวียดนามทาวน์นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆขายดีครับ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ